สบายดีพี่น้อง รอบสาม เป่าเค้กร่วมกันของลุงพีและของน้องดำ
อิหยัง
สบายดีพี่น้อง วันนี้เป็นตากล้องให้ไอ้บอย
ไม่ใช่เลข 12นะ
เอามาหน่ะแม่
เอาไอ้ดำลูก น้องสาวพี่ ร้อยไปให้ดำ
เมษา
อันนี้ของลุงพีนะครับเด้อนี่
อายุ2 ปีนี่
อายุ2 ปี
ดำเอ้ยดำอายุ2 ปี
น้องดำอายุ2 ปี เลขหนึ่งบ่มี
นี่เอาอันนี้เป็นเลขศูนย์นี่เป็นเก้า
มันเสีย โอ้
มีน้ำอะไรไม่ใช่หรอ หนูมานั่งครับพี่เร็ว มานั่งครับพี่ ลุก อ๋อมันพูด
หนูใส่บอกเขาทุกคน
หยุดมาเต้ อย่างออกไปพูดโอ๊ย ห่วย
อึ่งอ่างเอ้ย
เออนี่ยักเข้ามานี่ ยักเข้ามา สรุปแล้ววันเกิดเขา จะได้กินเมื่อทุกคนนั่นแหละ จะเป่าให้ลูกผีแทนเนาะ ใส่
โอ้ยอ่อนซอนเท้าดำ ดำอ่อนซอน
ดำเจ้าใส่ในกระบอกกระเดียดใช่ปะ
2 ปีเพิ่มเลขศูนย์เป็นเศร้า
เฒ่าได้เฮ้ย
เอามาลงแล้ว
ไว้เออดำน้องอย่าไปนั่งน้ำนี่นะนี่
มาพี่มาพี่เร็ว
สายหัวไปนั่งน้ำไม่ติ้งไม่ใช่แล้ว
ใส่หาดอกดำ
ใส่โคจูดแน่
ใส่หัวใส่โคเขาไม่เข้าใจเนาะ
ต้องขีด
หมุนไป
ต้องขีดเปิดแก๊สใส่
เป่าเค้กแล้วแล้วสิผูกแขนเนาะใช่พี่น้องเอ้ยผูกแขนน้องดำ
สรุปแล้วจะปีดำเศร้าปีหรือ2 ปี
เห็ดเขาก็เห็ดให้ไอ้กูตัก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดดำน้อย
สุขสันต์วันเกิด พีเด้อ
เกิดลวงลุง
ลุง
ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวย
เรียนหนังสือเก่ง
เอาลวงพี่
น้ำมันไหม
ลุงพี
ตบมือ ซึ่ง
ตบมือ
อยู่ดีมีแฮงหลวงพี่ อยู่ดีมีแฮง
มันใส่มีดตัดมีอยู่ บ่มีอย่างบ่
เขาบ่ได้ให้มาบ่
เอาบ่วงมาก็ได้อะ เอาบ่วงมาก็ได้
เอาบ่วง
ใส่ถ้วยมาเด้
มีแม่
ถ้วยหลายเติบเลยอะ
ตัดแล้วแบ่งให้แม่เฒ่ามากเด้อ
แม่
ครึ่งหนึ่ง
แบ่งให้ผู้เฒ่าก่อน
แบ่งผู้เฒ่าหล่าเด้
เห็นแต่แข้วนะดำนะ
เอาเลข 7
มา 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 มา
เลข 7 หัวมันลง
แม่น แม่น
ถ้วยหลายใบเติบเลยเว้ย
77 ค่ะ กินนะแม่โหลด
นบนะลูก
เสียโลด
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงเด้อ
มันกินได้ อันนี้ก็กินได้นี่ เอาอันนี้ก็
ไปหาตั๋วเขา
มันกินได้ มันเป็นก้อนน้ำตาลอันนี้นะ
อะไรบ่แม่นรสช็อกโกแลตติเนาะ
ใบเตย
หมอมันไม่ถ้วยเขาสิ
เอาถ้วยเป่าเนี่ยยาย
พอแล้วก่อน
หลายใบเติบให้เด็กน้อยตักกินเลย ตักเค้ก
ให้เขาตักกินนำกัน ตักไอ้ง่ายๆ อ่ะ
ถ้าโตเสี่ยวน้องดำนะ หมู่น้องดำหลายขนาด
น้ำจะตักง่ายตัว
บ่วง บ่วง
พี่น้อง หัวแม่น้องดำนะพี่น้อง
ใส่กีบอีก
มันเป็นยังพี่น้อง
แต่ง
ให้เลยพี่น้อง
แต่งผมให้ก็ไม่
แม่เด้อพี่น้อง
ใบมะขามพี่น้องเอ้ย
ไปขึ้นมะขามพี่น้อง
เบิ่งได้สิเอาให้
ยังไปขึ้นมะขาม
ไปขึ้นมะขามมันจะต้มพี่น้อง
นี่นะสำเนาะ ช็อกโกแลตสำเนาะ
ไปแม่ลอยไปนั่งกินนำไอ้ดำบุ ลอย ดำให้น้องกินนะฮัม
ตัวใหญ่ลง
หลังจากเป่าเค้กแล้ว หลังจากเป่าเค้กแล้วก็ย่างยา เอ้ย ยังก็แจกขนมนมเนยน้ำดีโดยังให้เด็กน้อยพี่น้อง
โอ้ย รอบที่ 10 กันพี่น้อง กินแล้วก็พูดนะ
รู้ให้ใหญ่
กินแล้วก็พูดนะ
กำลังจัดเตรียมพาเขาผูกแขนน้องดำพี่น้อง ยายเงิงเป็นคนแต่ง
สบายดีพี่น้อง
ผูกแขนน้องดำพี่น้องเอ้ย สิเป่าเค้กอีกว่าซั่นเอ้าเป่าแล้วเป่าอีก
น้ำทำหนังดีๆลูกหนังดี
ทิพข่าวได้ประตู ทิพข่าว
พาเข้าผูกแขนพี่น้อง
รีบข้าว
ควรอิหยังเกาะพวงมาลัยน้องดำ
แม่ยังจะดีทางใดห้ามผ่านมาหา
หลวงลุง หลวงลุง
โม่ผ่านไหม
เอากระโตกมากระโตกกระโตก ไปเลยให้แม่สาวพายเนาะพากันลงไปห้องแม่สาวพาย
เปลี่ยนกันพาย
เพราะน้องดำไพ่เดี๋ยวไปย่างไปเผากับปล่อยปี๊ดไปน้ำลัง
เปลี่ยนกันพาย
ไปมันปิ่นมาทางหลังเด้อบ่
ไปดังไปดังกระปุกกระปู
ตู้เกียงแล้วเนี่ย
ก็เข่าไปแล้ว กิ่งมาใช้
สิเปิดหน้าตาเค้กกันเด้อ
เค้กก็ไปตีลังกามาสิก่อนว่าจะมาเล่นปี
งานวันเกิดน้องเนาะ
อ้าวรถเสือกนะ
อ้าว
ข้าเขาข้าหน้า
แม่ลูกหก
ลูกหก
ล่มใจล่มล่มใจ
ก็มันอยู่ในสื่อโต๊ะนี่แหละแบบนี้
แม่น หัวขวมไปเลยจะคน ตอนนี้นะต้องใจเย็นมันอยู่ในสูตร
ปาโต
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งตุ๊กตา
บ่เห็นหอดคน
ดำโคโคใหญ่กว่ากู
เราไม่ต้องบอก
มีท่วมคนพี่น้อง
ลูกหลานยืนทำเอง
ไผน่ะยิ้มบ่น่ะ โอ้ย ยิ้ม ยิ้มไปนั่งน้ำอึ่งบ่ไว้ ยิ้ม ไปนั่งน้ำอึ่งไว้
ทำมาทางนี้ครับ
สิผูกแขนหน่อยพี่น้องน้องดำ พี่น้อยพาบักโม
นี่ ใส่ แม่ยังตู้สิน่ะ
เป่าเค้กรอบสอง
จังหวะเนี่ยเด้อห้องเพลง
อ้าว ลองไปสิลองกันลอง
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาอยู่ดีแห้ง
จบไปแท้
ย่อเอา
อย่าพ่นน้ำลายใส่แม่
มันยังบ่รับนะลูก
อยู่ดีมีแฮง
นั่งเตียงมานี่
นั่งก่อนเนี่ยแม่ผู้นั่งอยู่ในน่ะ เอาไปเข้าไปนั่งมึงเนี่ย เด็กน้อย
เข้ามาเข้า เข้ามาหมด
ถอยไปจกเงินก่อน
ยังเฮ้ย
เอาแล้วเอาก่อน
มานี่ ขออยาก
จับ
แม่เต้าหมอกระนก โอ้ยขี้เดียดบักดำ
โอ้ยในใจบ่เงินสิมา ใส่บ่เงินสิมาผูกแขนหลานน่ะบ่ โพดโพเขียนโศกโท
ย่อดังหลายอายเขา
ขอให้เจ้านั้น
เขียว
มาน้ำแข็งให้ดี แล้ว นี่ แก้วไก่ผู้เฒ่าเราให้หลวงแล้วได้มามอบให้เจ้ามื้อนี้พร้อมเฒ่าพร้อมแก่พร้อม พ่อ
เอ้ยถ้ายิ้ม
แม่และพร้อมเอื้อพร้อมน้องมาทำลาบาเสีย
แม่ แม่สาธุแม่ดำ ปิดพลังงานกิน
แกมัวจักตาบอก
โอ้ยแม่เรื่องล่าเรื่องล่า
เอามาโม่ออกนั่น
เบิ่งเห็ดใหม่ก่อนเท่า
เอามาโม่ออกนั่น
แต่เสร็จ
มันเต็มโพด
เอาไป
ออกเลยวางนอก
ฝากมาหอดเศร้า
ตุ๊กตากับ
กับพวงมาลัย
พวงมาลัย
มีนะมาพี่มี
มาเลยพี่น้อง
ดำตุ๊กตา
เอาตุ๊กตาเสีย
เอาก่อนไปตอดเงินแล้ว
เจ้า ถือคันแหล่แล้วเนาะเอาตุ๊กตาไป ไปบุญยัง
500 ไปเลยล่ะ
สิถ่ายคลิปอันละซาผูกแขนหลาน
ไผละสาวผูกแขนหลาน
เอื้อยผูกแขนหลานเอื้อยผูกแขนน้อง
เว่าให้ถูก
อำลาพระเจ้าไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
ขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนที่ติดตาม
น้องนับสิผูกแขนน้องดำ
อยู่ดีแม่งนะพี่น้องนะสุขุสุขคนความจริงจะได้ความขายจะมีพี่น้อง
เบิ่งให้ดี
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เอามีมาให้เต้นเนี่ย
พวกมาไล่มีหาย
ไม่ได้แม่เงินบาทนะจำไว้ เงินป้าทั้งเมืองนอกผม
โอ้ยเงียบค่ะแท้ มันก็คือว่าเซลเซล
โอ้ยเพื่อนจนท้ายมาได้ขึ้นมา บอกแล้วเราโยมมันว่าในรถพัน
ซากมึงเอามึง
เอามันจากบทเสียเสือเจ้า
อยู่ในความพันไปเลย
มันจะบทเสียเสือ